สวัสดีค่ะ มีรถกระบะสภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่กว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ เป็นรถเหมาะสำหรับครอบครัวมากๆค่ะ isuzu mu เจ็ด เครื่องยนต์ สามพัน Primo เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์นะคะ ส่งเดือนละ เจ็ดพัน บาทเองนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ isuzu mu เจ็ด เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ออโต้ ปี สองพันเจ็ด นะคะ คันนี้เป็นรุ่นรุ่น Primo นะคะ มี rack หลังคาด้านบนด้วยนะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครื่องยนต์ i-Tech วี จี เอส Turbo แล้วนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีม กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องเสียงนะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ซี ดี ค่ะ กว้างนั่งสบายขับดีสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ลายไม้รอบคันค่ะ มีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ เบาะสามแถวค่ะ น่าใช้ค่ะ รถสภาพดีสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลย ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทค่ะ มีแอร์ตอนบนด้วยขนของได้เยอะอีกต่างหากค่ะ น่าใช้ค่ะ รถสีดำนะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนี่มันตัดกันมากเลยนะคะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นขับดีสภาพสวยเครื่องยนต์ดีเซล i-Tech อีกต่างหากค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเป็น วี จี เอส Turbo ด้วยนะ คันนี้เป็น Airbag คู่หน้านะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะ ผ่อนแค่เดือนละ เจ็ดพัน บาทเองค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ เครื่องยนต์ สามพัน นะคะ เครื่องเดิมค่ะ บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะคันนี้ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ isuzu mu เจ็ด เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ออโต้ Primo ปี สองพันเจ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กช่อง ไอ ดี พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ